สวัสดีครับคุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมมายครับ เร็วๆนี้มีซีรีส์ที่โคตรน่าสนใจมากๆครับ อย่างเรื่อง Last of Us เป็นเกมที่ถูกทำมาเป็นซีรีส์กำลังฉายทางช่อง HBO Last of Us แอดมายจะบอกว่าเนื้อเรื่องเกมทำโคตรดีอ่ะใครดูต้องน้ำตาไหลกันบ้างละ แล้วที่แอดมายชอบมากๆเลยนะครับ คือเนื้อเรื่องมันจะเล่าถึงความสัมพันธ์ตัวละครนะครับ แล้วมันพยายามจะบอกเราว่า ไม่มีใครที่ดี 100% หรือว่าเลวไปซะทั้งหมด ทุกคนนะต่างมีเหตุผลของตัวเอง มีทางเลือกที่ต้องทำ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน มันจะมีผลตามมาเสมอ แอดมายแนะนำว่าไปหามาดูครับ ทำให้วันนี้แอดมายเลยจะมาเจาะลึกเชื้อรา Cordyceps เชื้อราที่เป็นต้นเหตุทั้งหมดที่ทำให้โลกถึงจุดจบ ซอมบี้หลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเกมหรือหนัง ไอตัวซอมบี้เองอ่ะมักจะไม่ค่อยมีที่มาที่ไปครับ อยู่ ๆ ก็โผล่มาเลย แต่ผิดกับ Last of Us ที่อิงมาจากเรื่องจริง เรื่องจริงบนโลกของเรานี่แหละครับ เชื้อราตัวนี้เป็นเชื้อราแมลงที่มีมากกว่า 400 สายพันธุ์ มักพบในเขตป่าร้อนชื้นที่อุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่ป่าอเมซอนจนถึงทวีปอเมริกาใต้ ป่าในเอเชียบ้านเราก็มีครับ แน่นอนว่าเชื้อราชนิดนี้เจอในประเทศไทยด้วย เชื้อรา Cordyceps เป็นเหมือนปรสิตครับ คือจะสิงอยู่ในร่างเฉยๆ แต่เมื่อถึงเวลาขยายพันธุ์ มันจะเริ่มควบคุม host ของมัน เช่นมดพันธุ์หนึ่งในป่าอเมซอน เชื้อ Cordyceps จะเข้าควบคุมมด ให้เดินห่างออกจากรัง ไปอยู่ในที่ที่มีความชื้นพอเหมาะแก่การเจริญเติบโตของเชื้อรา แล้วไอ้เจ้ามดตัวนี้นะครับ จะถูกบังคับให้เดินขึ้นต้นไม้สูง เหนือพื้นดินราว 10 นิ้ว หลังจากนั้นมดจะเริ่มสูญเสียการควบคุมขากรรไกร เชื้อราจะสั่งให้มดกัดลงไปบนใบไม้เพื่อเป็นที่ยึดเกาะ หลังจากนั้นมดก็รอความตายครับ จากนั้นเชื้อรา Cordyceps จะค่อยๆ แทงทะลุเปลือกแข็งๆของ host ออกมา แล้วสร้างกระเปาะเพื่อปล่อยสปอร์ขยายพันธุ์ให้ฟุ้งไปในอากาศ เพื่อให้เชื้อราเข้าสิงแมลงตัวอื่นๆ ในโลกของเราณปัจจุบันนะครับ เชื้อรา Cordyceps ยังไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เราน่าจะรู้จักกันดีในชื่อถั่งเช่า ก็คือไอ้เจ้าเชื้อรา Cordyceps นี่แหละ ที่เข้าไปฝังในหนอน แล้วระเบิดหัวหนอนออกมากลายเป็นระยางเชื้อรา ซึ่งราคาแม่งโคตรแพงอะ่ะ แล้วในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็มีเชื้อ Cordyceps มากกว่า 200 สายพันธุ์ ไม่แน่ว่าวันหนึ่งมันอาจกลายพันธุ์จนสามารถระบาดในมนุษย์ มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวก็ได้นะครับ โลกเราณปัจจุบันน่ะมีโรคอุบัติใหม่ขึ้นมากมาย ดูอย่างโควิดสิครับ ซอมบี้อาจจะมีจริงๆก็ได้ในสักวันหนึ่ง หรือไม่ก็มันมีไปแล้วครับ แค่เราไม่รู้จนกระทั่ง วันนี้ MineArea มีโปรโมชั่นคุ้มๆมานำเสนอ เบื่อไหมเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด โฆษณาคั่น มาเปิดประสบการณ์ใหม่ดูหนังแบบ 4K Ultra HD สมัครรายเดือนเพียง 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ดูซีรีส์ทั้งไทยและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสารคดีหรือว่าอนิเมะก็มีให้คุณได้เลือกสรรมากกว่า 10,000 เรื่อง สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม สมัครง่ายๆเพียงแค่ใช้ Line ID มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้เมื่อคุณต้องการ โดยไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้น ทางช่องมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง MineArea ก็ลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา NF Theater ซื้อนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ 26 กันยายน ปี 2013 ที่เท็กซัส หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นรายงานว่า ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถึง 300% ที่โรงพยาบาลในพื้นที่
Jimmy!
Dad?
Come here. Come here. Jimmy. Jimmy, stay back! Jimmy, I am warning you. Don't!
จากการตรวจสอบของ FDA พบว่าพืชอาจปนเปื้อนเชื้อรา แล้วไอ้พืชเหล่านี้นะครับ เป็นพืชที่นำเข้าจากอเมริกาใต้ หลายบริษัทเลยได้เรียกคืนผลิตภัณฑ์อาหารของตน แต่นั่นก็สายเกินไป เชื้อราระบาดไปทั่ว รัฐบาลจึงสั่งกักกันการติดเชื้อ แต่นั่นก็เหมือนจะยั้งไว้ไม่อยู่ รัฐบาลสั่งให้ทหารยิงประชาชนทุกคน ไม่ว่าจะติดเชื้อหรือไม่ แต่ดูเหมือนว่ากฎอัยการศึกที่ออกมาจะไม่มีประสิทธิภาพมากพอ
Sick.
Got a couple of civilians on the outer perimeter. Please advise.
Daddy, what about Uncle Tommy?
We're gonna get you to safety and go back for him, okay?
Sir, there's a little girl. But yes, sir.
Somebody, we've just been through hell. Okay, we just need. Shit.
ไม่นานนักอารยธรรมของมนุษย์ก็ตกอยู่ในความวุ่นวายและล่มสลายในที่สุด ความศิวิไลซ์ต่างๆที่มนุษย์เคยมีตอนนี้กลายเป็นดินแดนแห่งเชื้อราและมนุษย์พยายามเข่นฆ่ากันเองเพื่อเอาชีวิตรอด หลายเดือนต่อมามนุษยชาติกว่า 60% ถูกฆ่าหรือไม่ก็ติดเชื้อครับ เชื้อรา Cordyceps จะเติบโตในสมองมนุษย์ผ่านสปอร์หรือการกัดจากผู้ติดเชื้อครับ แล้วเมื่อมันเข้าสู่มนุษย์นะครับ เชื้อราจะมีทั้งหมด 4 stage ด้วยกัน ระยะที่ 1 เราจะเรียกว่า Runner เมื่อมนุษย์ได้รับเชื้อ 1-2 วัน ผ่านละอองสปอร์ในอากาศหรือการกัดจากผู้ติดเชื้อ ในเบื้องต้น host จะยังไม่รู้สึกอะไรครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป host บางคนจะมีอาการชักกระตุกกล้ามเนื้อ เหมือนกับว่าร่างกายพยายามต่อต้านครับ ตามมาด้วยอาการเหงื่อแตก หวาดกลัว วิตกกังวล กระวนกระวายครับ จนไปถึงอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว เมื่อกลายร่างเป็น runner จะยังคงชักกระตุกอยู่ แต่ดูเหมือนว่าจะชักกระตุกรุนแรงมากขึ้นครับ เพราะร่างกายพยายามต่อต้านเชื้อรา ผิวหนังขาวซีด มีรอยด่างตามผิวและมีร่องรอยของเชื้อรา ผมร่วง ดวงตามีเลือดออก แต่ยังมองเห็นอยู่นะครับ ที่เลือดออกก็เพราะเชื้อรามันมักจะโจมตีที่ส่วนนี้เพื่อขึ้นไปที่สมอง โดยรวมๆแล้วลักษณะของ runner ภายนอกจะดูเหมือนมนุษย์ พวกมันมักจะร้องเสียงครวญคราง เหมือนกับว่าเจ็บปวดจากเชื้อราที่กำลังเปลี่ยนสภาพพวกเขา เราสามารถสังเกต runner ได้ครับ โดยสังเกตจากท่ายืน มันมักจะยืนหลังค่อมและส่งเสียงร้อง runner มีนิสัยก้าวร้าว บวกกับความเร็วในการวิ่งเหมือนมนุษย์ พวกมันมีลักษณะนิสัยเข้าโจมตีมนุษย์เป็นกลุ่ม แล้วถ้ากลุ่มใหญ่ก็น่ากลัวชิบหายเลยครับ ไอ้พวก runner จะวิ่งเข้าชาร์จคุณแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนกว่ามันจะฆ่าคุณได้ แต่ก็ยังดีครับที่พวกมันมีลักษณะทางกายภาพคล้ายมนุษย์ แปลว่ามันตายไม่ยากครับ เอาปืนยิง เอามีดแทง มันก็ตายเหมือนคนปกติ สมมุติว่าถ้าคุณไม่มีอาวุธ คุณก็ยังพอสู้มันได้ครับ โดยการเอาของแถวๆนั้นแหละ ฟาดเข้าไปที่หัวของมัน มันจะมึนงงไปพักหนึ่งครับ หรือคุณจะเอาหมัดชกมันก็ทำได้ ถ้าจะให้ดีนะ เอาไฟเผาว่าชัวร์สุดครับ Runner ในระยะเริ่มต้น บางคนก็คิดว่าผู้ติดเชื้อบางรายนะครับ ยังมีสติอยู่ แต่ว่าพวกเขาไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ สังเกตได้จาก runner บางตัวจะร้องห่มร้องไห้เมื่อฆ่าใครสักคน นั่นแปลว่าพวกเขาอาจจะรู้สึกผิดอยู่ครับ Stalker คือระยะที่ 2 หลังจากติดเชื้อได้ 1 สัปดาห์ถึง 1 เดือน ดูเผินๆนะมันคล้ายกับ runner ครับ ที่แตกต่างกันก็คือ ดวงตาจะโดนเชื้อราที่เติบโตจนปิดไปข้างหนึ่ง แล้วก็จะมีเชื้อราที่งอกออกมาจากหัวนะครับ พวกมันมีความเร็วในการวิ่งเหมือน runner และมีความดุร้ายมากขึ้น คือแทบจะไม่หลงเหลือจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์อีกแล้วอ่ะ มันจะเข้าโจมตีเหยื่อโดยไม่ลังเลแล้วก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรครับ Stalker จะส่งเสียงแผดร้องดังเมื่อเข้าโจมตี ถึงมันจะดูดุร้ายแต่มันก็มีสมองแบบสัตว์นักล่า สมมุติว่านะครับ ถ้ามันเห็นคุณจากระยะไกล มันมักจะหลบเพื่อซุ่มโจมตี ไม่ก็ค่อยๆ คลืบคลานเข้าไปหาคุณครับ แล้วเมื่อมันเข้าใกล้มากพอ มันจะวิ่งเข้าชาร์จแบบไม่กลัวตาย แล้วด้วยลักษณะนิสัยดักซุ่มโจมตีของมันนะครับ จึงมักจะพบแถวๆอาคารร้างที่แสงน้อย แสงเข้าไม่ค่อยถึง ท่อระบายน้ำ ลานจอดรถ ไม่ก็สถานีรถไฟใต้ดินครับ ง่ายๆ คือสถานที่ที่พวกมันน่ะสามารถซ่อนตัวได้ Stalker จะก้าวร้าวเป็นพิเศษเมื่อถูกกระตุ้น ไม่ว่าจะเสียงดัง เสียงปืน เสียงระเบิด บางครั้งเมื่ออยู่รวมกันเป็นกลุ่ม มันสามารถทำงานกันเป็นทีมได้ครับ โดยการค่อยๆย่องเข้าไปหาเหยื่อจากหลายๆทิศทาง แล้วเข้าโจมตีแบบผสานกัน มีคนพบเห็นว่า Stalker บางตัว มันจะยึดติดกับผนัง แล้วก็ปล่อยให้เชื้อราค่อยๆงอกออกมา เป็นอารมณ์คล้ายๆต้นไม้นะครับ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปพวกมันจะตายกลายเป็นต้นเชื้อรา แต่อย่าประมาทไปนะครับ บางตัวมันยังไม่ได้ตายสนิท ถ้าหากมันพบมนุษย์ มันจะหลุดออกจากสถานะต้นเชื้อราเข้ามาขย้ำคอคุณ Stalker ยังมีลักษณะทางกายภาพเป็นแบบมนุษย์ คือโดนมีดโดนปืนมันก็ตายครับ แต่มันก็เริ่มถึกกับแรงเยอะ แค่คุณเอามือต่อยมันนะเริ่มเอาไม่ค่อยลงแล้วครับ ถ้าจำเป็นต้องสู้ระยะใกล้ก็ขอให้ใช้อาวุธ อย่างมีดกระบองไม้กระหน่ำฟาดเข้าไปครับ Clicker Clicker เป็นระยะที่ 3 เกิดขึ้นหลังติดเชื้อ 1-3 ปี ลักษณะเด่นๆ คือที่ส่วนหัวของมัน เมื่อถึงขั้นนี้นะครับ เชื้อราจะงอกออกมาจนบังการมองเห็นทั้งหมด เหลือไว้เพียงแค่ฟันครับ Clicker บางตัวมันจะพยายามเอาเล็บข่วนเชื้อราบริเวณดวงตาราวกับว่าอยากกลับมามองเห็น เชื้อราบางส่วนของร่างกายจะเรืองแสงนับว่าเป็นข้อดีนะครับ เราจะได้เห็นมันง่ายขึ้น แผ่นเชื้อราที่บริเวณหัวบริเวณใบหน้า มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันสามารถกันปืนพกได้ ต้องยิงหลายนัดหน่อยครับ นัดแรก ๆ แค่ทำให้เชื้อราหลุด ต้องยิงอีกสักนัด2นัด เพื่อให้กระบาลมันแตก ถึงแอดจะบอกว่ามันตาบอดไม่เห็นอะไรเลย ไม่ใช่ว่ามันไม่อันตรายนะครับ แล้วที่มนุษย์เรียกมันว่า Clicker ก็เพราะมันพัฒนาระบบนำทางที่เรียกว่า Echolocation หรือระบบนำทางโดยเสียงสะท้อน มันจะส่งเสียงหวีดร้องจากตัวเอง ไม่ก็เสียงคลิก เพื่อให้สะท้อนเสียงกลับมาที่บริเวณส่วนหัว ช่วยให้มันระบุตำแหน่งของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงหน้า คล้ายๆกับค้างคาวครับ แต่ถ้าว่าห่วยกว่าค้างคาว ที่แอดบอกว่ามันห่วยกว่า คือมันจะสามารถรับเสียงได้ในระยะใกล้ ไม่ก็อยู่ตรงหน้าของมันครับ คุณเดินหลบมุมซ้ายมุมขวาหน่อย มันก็หาคุณไม่ค่อยเจอแล้ว ไอ้เจ้าพวก Clicker เหมือนมันก็รู้ตัวเองนะ ว่าระบบเสียงสะท้อนของมันอ่ะห่วย นิสัยของพวกมันจึงค่อนข้างละเอียดครับ เวลาล่าเหยื่อ มันจะเดินคลิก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 หันไปคลิกคลิกคลิกทุกซอกทุกมุมครับ จนมันหาคุณเจอนั่นแหละ ระยะ 4 ระยะ 4 จะมี 2 แบบด้วยกันครับ ใช้เวลาหลังติดเชื้อประมาณ 1-2 ทศวรรษ แบบแรกเราจะเรียกว่า Boulder หรือไอตัวบวม เป็นเชื้อราที่เรียกได้ว่าโตเต็มที่ครับ มันมีเชื้อรางอกไปทั้งตัว ผิวหนังของมันจะเรืองแสงในความมืด แล้วไอเชื้อราที่งอกออกมานะครับ เมื่อผ่านเวลาไประยะเวลานานๆมันเป็นเหมือนกับเกราะครับ ไอเกราะส่วนหัวของ Clicker ที่ว่าแข็ง ไอตัวเนี้ยแข็งกว่าครับ แถมเกราะที่ว่ามันขึ้นทั้งตัว จะมีดจะปืนก็เริ่มเอาไม่ค่อยลงแล้วครับ Boulder มีความก้าวร้าวมาก แข็งแกร่งแต่ยังโชคดีที่มันเคลื่อนที่ช้าครับ มันใช้ระบบ Echo Location ในการนำทาง ถ้าคุณโดนมันจับตัวได้นั่นแปลว่าคุณหมดสิทธิ์รอดแล้วครับ ด้วยพละกำลังอันมหาศาล มันสามารถฉีกมนุษย์ได้อย่างง่ายๆ คุณอาจจะคิดว่ามันเดินช้า เราก็แค่หนีไปหลบก็หมดเรื่อง แอดจะบอกว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ คุณเห็นไอ้ตุ่มๆสปอร์ตามตัวไหมมันสามารถโยนไอ้สปอร์พิษเหล่านี้ในการโจมตีระยะไกล ถ้าคุณโดนน่ะร่างกายคุณจะอ่อนแอ จนหน้ามืดแล้วก็หมดสติตายในที่สุดครับ ถ้าคุณจำเป็นต้องสู้กับ Boulder แอดแนะนำว่าให้ใช้ไฟเผาที่เกราะชั้นนอกของมันออก หลังจากนั้นให้เอาลูกซองยิงตามเพื่อระเบิดพุงอ้วนๆของมัน ไม่ก็ใช้ไรเฟิลกระสุนเจาะเกราะครับระดมยิงเข้าไป ถ้ามีทางเลือกนะครับ แอดแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงพวกมันจะดีกว่า อย่าปะทะกับมันโดยตรง ระยะ 4 อีกแบบหนึ่งมีชื่อว่า Shamble Shamble พวกมันไม่อึดและแรงไม่เยอะเท่า Boulder ครับ มันคือผู้ติดเชื้อที่กำลังจะพัฒนาไปเป็น Boulder แต่ด้วยความที่ว่ามันอยู่ในเขตซีแอตเทิลตามมาด้วยฝนตกหนักความชื้นเยอะ ไอ้พวกเนี้ยมันเลยอืดน้ำครับ และกลายเป็น Shamble เมื่อมนุษย์เข้าใกล้มัน Shamble มันจะพ่นกรดแก๊สโจมตีบริเวณรอบๆ แน่นอนว่าการพ่นแก๊สบริเวณรอบๆตัวมันอาจจะดูไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ เดินหนีก็ได้ แต่แอดจะบอกว่า Shamble บางทีมันจะวิ่งเข้าใส่คุณ แล้วถ้าคุณระดมยิงมันจนตายนะครับ มันจะระเบิดพิษออกมารอบๆ ใครที่อยู่ใกล้ก็ซวยไปครับ Rat King เป็นผู้ติดเชื้อพิเศษไม่เหมือนตัวไหนๆ มันเกิดจากการรวมตัวของผู้ติดเชื้อหลายตัวเข้าด้วยกัน คาดการณ์กันว่า Rat King เกิดจากผู้ติดเชื้อ Cordyceps คนแรกๆ แปลว่าไอ้พวกเนี้ยน่าจะติดเชื้อมานานมากกว่า 25 ปี แถมด้วยคนเหล่านี้นะครับยังถูกขังในห้องปิดที่เต็มไปด้วยสปอร์ของ Cordyceps เหมือนกับว่ามันรับเชื้อในปริมาณมากแล้วออกไปไหนไม่ได้ จนผู้ติดเชื้อรวมตัวกันเหมือนต้นไม้ Rat King มีพละกำลังอันมหาศาล เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แต่มันมีความยืดหยุ่นอย่างน่าเหลือเชื่อ แล้วก็อึดกว่าโบเดอร์เยอะ ขนาดโดนไฟเผามันก็ยังไม่ค่อยเป็นอะไรครับ ถ้าเป็นผู้ติดเชื้อแบบอื่นๆนะ โดนไฟเผาก็สะดุ้งแล้ว แล้วถ้าโดนโจมตีมากพอ ผู้ติดเชื้อบางส่วนจะแยกออกจากร่างหลัก ร่างที่แยกออกมานะครับ มีลักษณะคล้าย Stalker แต่เป็น Stalker ที่โคตรอึด และสามารถขว้างสปอร์พิษโจมตีจากระยะไกล
Yeah! You like that? I'm not dying here. Good riddance.
เชื้อไวรัส Cordyceps ใน The Last of Us มันจะไม่ออกฤทธิ์กับศพนะครับ มันจะระบาดในสิ่งมีชีวิตเท่านั้น ผู้ที่ติดเชื้อจะแพ้ไฟอย่างรุนแรง คิดอะไรไม่ออกให้เผามันไว้ก่อนครับ จากที่แอดสังเกตนะ หมาสามารถแยกแยะคนติดเชื้อกับคนไม่ติดเชื้อได้ มันแยกแยะได้ตั้งแต่ก่อนจะกลายเป็น runner ครับ แล้วถ้ามนุษย์อยู่ในสถานที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก ดูเหมือนว่าไวรัสจะโดนละอองลมพัดปลิว จนมนุษย์ไม่เป็นอันตราย แต่ถ้าอยู่ในสถานที่อับชื้นห้องปิดห้องแคบ ดูเหมือนว่าคุณจะติดเชื้อได้ง่ายกว่า ขอแนะนำให้ใส่หน้ากากกันแก๊สครับ ถ้าจำเป็น มีสมมุติฐานหนึ่งครับที่แอดไมล์สงสัย เรายังไม่รู้ว่าสมมุตินะ ถ้าคุณโดนกัดที่แขน แล้วตัดแขนทิ้งในทันทีคุณจะยังรอดจากการติดเชื้อไหม ใน Walking Dead รอดครับ เพราะเชื้อยังไม่เข้าสู่ส่วนอื่นๆของร่างกาย ในเรื่อง The Last of Us มีคนที่มีแอนติบอดีครับ เธอชื่อว่าน้องเอลลี่ น้องโดนกัดที่แขน เชื้อเข้าสู่สมองครับ แต่น้องไม่กลายพันธุ์ น้องจึงเป็น key หลักของมวลมนุษย์ คนที่รับหน้าที่หลักในการดูแลน้องคือโจ ชายผู้มี background สุด dark ในตอนที่เชื้อระบาดนะครับ โจอุ้มลูกหนีจากฝูงซอมบี้ แล้วในช่วงเวลานั้นนะครับ รัฐบาลได้ออกกฎอัยการศึกมาว่าให้ฆ่าทุกคนในเมือง ลูกของโจจึงโดนยิงตายคาอ้อมกอดของเขา ตอนแอดไมล์ดูนี่คือแบบน้ำตาไหลเลยครับ
Sarah. Baby. Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. No. No.
ในเวลาต่อมาโจได้รับภารกิจเกี่ยวกับน้องแอลลี่ ในตอนแรกๆนะครับ โจก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกแค่ทำงานให้มันจบๆไปเฉยๆอ่ะไปไปมาๆนะ ความผูกพันทั้งสองคนน่ะมันเริ่มมากขึ้น โจเริ่มเห็นน้องเอลลี่เป็นเหมือนลูกสาว โจจึงยอมทำทุกอย่างให้น้องปลอดภัย ส่วนน้องเอลลี่เองอ่ะก็ยอมเสี่ยงไปทุกที่กับโจ ไม่ว่าโจจะไปที่ไหน จนทั้งคู่นะครับ เริ่มมีความสัมพันธ์ในแบบพ่อลูก ที่เหลือแอดไม่ spoil แล้วไปรอหาดูเอาละกัน
How about something a little more your size? It's for emergencies only.
Okay.
แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ ช่วงแอดไมล์ขายของ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่อง MineArea ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ คุณจะได้สติกเกอร์เท่ๆเวลาคอมเมนต์ ส่วนใครไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ เพียงกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์ก็สนับสนุนช่องเราได้ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดและทีมงานเป็นพิเศษ ตอนนี้ MineArea มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เหมือนการ donate ครับ เพียงแค่เลื่อนไปใต้คลิป คุณจะเห็นคำว่า Thanks เมื่อกดจะขึ้นหน้าจอให้คุณคอมเมนต์และเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสนับสนุนเราครับ ตอนนี้แอดไมมีอีก 2 ช่องนะ คือช่อง My อาถรรพ์ช่องที่จะเล่าเรื่องราวสยองขวัญ กับช่อง My Story ที่จะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจหรือเรื่องปั่นๆมารวมเอาไว้ ไปกดติดตามกันได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ ช่วงแอดไมขายของก็จบแล้วครับ